สบายดีทุกคนเนาะถือว่าคลิปนี้กาได้มีโอกาสได้มาลินฮาฮาทุกคน อก็คือคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าซ้อมทิมทุกคนก็คืออ่าลินกับไอเพิ่นยูเอียงเนอะทุกคนเนาะอ่าเพิ่นได้เอาเขาทิมนําถือว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าซ้อมทิมทีจะไปแข่งทุกคนก็คือเล่าได้อ่าลงทะเบียนแข่งน้ําเขาฮะนะแต่อันนี้กับ่บหูดอกเหนือในใจคั้อไม่ยังงยู่ในหันมีแต่เล่าเอาเขาทิมนําก็เลยอ่ามาดินน้าเล่านะทุกคนก็คือวันที่3าีนกาอ่าเป็นมือแข่งทุกคนกัรลอติจตาเบอ่งวาเฮาสีอ่าผ่านฮอบแลกได้หลือบอเนอะทุกคนเนาะ อาการรอติดตามหมือนเดิมเขานนเดียวมือแข็งเขาจะเป็นคนอาอัดคลิปลงให้ทุกคนเบิ้งนะเด็กคนเนาะพรายที่อยากเบิ้งคลิปที่ว่าเขาจะแข็งทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามส่งติ๊กตอกสองนี่หรือว่าสองยูทูบสองนี่ไว้ทุกคนอาเดียวมือแข็งเขาจะอามาอัปเดตให้ทุกคนเบิ้งนะเด็กคนเนาะอาสหรับคลิปที่ว่าเขาจะลงแข็งจะแพ้หรือชนะการอติดตามมาทุกคนผาถ้าแพ้เขาก็จะลงให้ทุกคนเบิ้งถ้าชนะการเสี่งให้ทุกคนเบิ้งนะเด็กคนเนาะก็คือหอบแรกเขาสิผ่านไปได้หรือบ่ทุกคน ถือว่าคลิปนี้กามีทิมอ่าเขาอยากมาลองนำนะทุกคนเนาะเอาการลองนำกันเลยทุกคนถือว่าเกมนี้ไา่คนกามก็ได้จับอ่าตัวแหลกมาทุกคนสองตัวแหลกก็คือจับเดียร์ลอดกับคาทูกัสนะทุกคนเนาะอ่าแล้วก็เฮาจะเอาเป็นทามาทุกคนไปแก่อ่าเดียร์ลอดกับคาทุกัสทุกคนอ่าส่วนเลดเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ว่าแก่กันได้พอสมควรเลยนะทุกคนเนาะอ่าแล้วก็สํารับรางยิงเฮาก็จับเป็น อันนี้ทุกคนเป็นกอดมานะทุกคนเนาะหละกักกเป็นอิบเป็นเดินเวทเฮาทุกคนอ่อาตทวพายก้อนข้ง,งก็จับอันนี้มาทุกคนโอ้ยมาเป็นเบรน้ะทุกคนเนาะตัวนีเนาะบอกเลยว่าแป้งล่างไปตัวได้ก็ได้ได้ทุกคนเนาะถือว่าเป็นตัวละครที่ว่าอ่าลินแล้วหัวหอนอีกอันนึงทุกคนอ่าเฮ็ดให้พายก้อนข้งมอหอนไปได้นะเอาถืวว่าที่เฮ่ากับสิมจับอ่าตัวได้นี่สิบแบนทิมเนี้เดียวแนะนํนำไ้เขาก่อน ถืว่าพายคนขามนี่ขาดนักยิงนะแต่คนนั้นเดียวบอกแปนเล่นลีเลยอ่าแือว่าภายคนขามจับนักยิงมากสิจับตัวได้มาอ่าสิจับตัวได้เพราะว่าเขาแบ่งเลนลีไปนะแต่คนนั้นเพราะว่าเล่นลีนี่มันยิงเลสเกนนี่แบ่งโอ้โหแห้งนะแต่คนนั้นร้อยยิงทีละบาทสองบาทก็ขึ้นเดียยรลอยเลยเอาจับตัวได้มาโอ้โหถือว่าภายคนขามาได้จับขีนมากนะแต่คนนั้นสลับนักยิงอ่าถือว่าแทงเขาก็จะเป็นอ่าไทยเกียวแต่คนสลับทีมเขา จะได้ตัวสุดท้ายสิเหลืองตัวใดกัรอติดตามมาทุกคนในเกมนี้สิเป็นจะได้ทุกคนเบียร์ไปเบิร์นดังกันในเกมทุกคนทุกคนที่เขามาแล้วนะทุกคนเนาะแกอยากขอทุกคนให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะทุกคนเนาะแกบริคอ้อยังหมางไม้ทุกคนขอแขกกดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคีบตัวต่อไปนี่นะทุกคนกับบริคอ้อยังมากมายดอก ขอแขกโกติดตามเพื่อเป็นกำลังใจรายการเพื่อจะบวิพาดคลิปหนาคลิปเป็นไม้การเทิดคลิปลงนี่กะเพื่ออ่ายอดวิวเพื่อให้ทุกคนได้ฮับส้มฮับเบิงน้ำกันแหละรายการที่สำคัญกับจะลืมกดติดตามไว้อ่าถ้าว่ามีคนติดตามมีคนเบิงอะไรนี่กะโอ้เฮ็ดคลิปทุกคนขอมาเลยอยากให้คลิปนั้นได้กะเฮ็ดได้นะทุกคนถ้าว่าเฮ็ดอ่าคลิปลงไปแต่ว่าบูมีคนเบิงบูมีอี่ยังนี่กะเออมันกับบูมี่กำลังใจเฮ็ดคือว่านะทุกคนเฮ็ดไปกับเสียบบมีการตอบแทนนะนะ เอาทุกคนมาวันไล่ย้ายห่างทุกคนที่ว่าเกมนี่กัเป็นเกมที่ว่าจับในตีเตอตีนอนทุกคนนอนเจอกันทุกคนหาหาทุกคนอ้าวเดี๋ยวมาบปิกันในเกมทุกคนที่ว่าเขากัจับธามาสมายืนครับอ่าเดียร์รอดนะทุกคนเนาะสลับตัวในเกมีทุกคนเนาะอ่าบอกเลยว่าถ้าว่าไปสู้เดียร์นี่โบว้แน่นอนทุกคนอ่าส่วนเลเวลันหนึ่งนี่ไปสู้นี่โบว้แน่นอนเพราะว่าเดียร์เขาแก่แขนมาคือกันนั้นะ อ่าอีกอย่างเดียวมันกาดูดเลือดแน่ทุกคนถ้าไปถูมันนี่กันนาจะโบไว้ทุกนอ่าหลังจากนั้นกาดักยีก่ในปลาแล้วก็ต้องเผื่อสีบโบขาดเลเวลเฮาปล่อยให้เดียดตีไปเลยคิปนะแต่ว่าทั้งทีมกลางเฮานี่กะโอ้โหไปโซโลมูนกันใหญ่เลยทุกคนเนาะถือว่าไปอ่าปวนบัฟเขาฮะนะไปปวนเขาหลังจากนั้นเดียร์ลอก,กันนาจะขึ้นไปเตืมเล่นกลางทุกคนเดียวอ่ามาตีคิปตัวนี้ก่อนแต่เย็นเด้ยเผื่อเด้อเออเปล่าต้ได้แล้ว หลังจากนั้นก็ว่าจะขึ้นไปเติมแต่ว่าทีมฮอทอยออกมาก่อนทุกคนนะก็เลยเฮ้ยเดียรลอดมันเห็นแล้วจังว่านี้จะได้หลังจากนั้นเฮานก็ได้บอกอันนี้เนาะทุกคนเพราะว่าฮาตลินเขาจะได้เขาอันนี้ทุกคนเนาะบอกันยินีนะฮันบอกว่าให้อ่าบะมอนมาทุกคนเขาเปิดผาแต่สุดท้ายบ่เป็นคือติ่คิดเลยทุกคนโอ้โหเดียรลอดเหลือบ่ลงเลยนะทุกคนเนาะถือว่าเดียรลอดเก็บฮาไปคิวแหลวคือฮาตายคิวแหลวไปอีกโอ้แม่งเกินไปเดีคนเนาะ เขาสวานีบอเบโนหนึ่งตายขิวแหลกไปโอ้ยเกินไปอ่ะเขาถูษนำกันไล่ไล่อ่าเพราะว่ามันคิดพลาดจังน้อยตะกี้เี่เพราะว่านัดอ่าปบารม่อนมากทุกคนเองปบอร์ม่อนกันยังเอาบับอยู่ตะกี้เนี่ยอ่าถือว่าปลายคนกลามาได้ลงมากนี้เลยอ่าเดียวมาเอากับเดียนลอดก่อนจะเย็นกเดียนลอดเดียวได้เจอกันแถสรับเดียนลอดนี่อ่าเลเวลหนึ่งเวลสองเขาอาจจะสูงจะบอไว้เดียวหอนเลเวลหกรีเวลเจ็ดนีเจ้ามาเลย บริยานได้สิบอกให้เดี๋ยวลงไปเติมทีมกลางก่อนแต่ว่าผมมีตัวมากวดปลาให้ิีว่าจะมีตัวมาดักเอาบะมอนเท่านี้บะมอนเอาฟร์มกับคนกลางที่ว่าจะบากแน่ทุกคนนะึ้นกับโอกาสของไพ่มันเก็นี่ส่วนตนเกมนี่เป็นเกมที่ว่าพ่ก้อนคมไดเปียบนะทุกคนนะหลังจากนั้นก็บอกบะมอนมาเอาอันนี้เต้านี่นาจะมาบรได้เฮ้ยโอ้โหมาเทียนรอดลอยเอาบาทหนึ่งเลยทุกคนนะลงเคืองเลยโอ้เกินวนะ เดี๋ยวใจเย็นมาเอาได้ได้เบลซีเลยจังหวะนี่บวกเลยมาจัดเลยเพื่อนจังหวะนี่โอ้โหทีมฮอวเดี๋ยดได้คอตีนี่ก่อนแป๊บนึงโอ้โหเครื่องเขาก็เพิ่ดออกจากซีนเลยจังหวะนี้ทีมฮอว์ดบ,บวกโซลามุนเลยจังหวะนี่วา่าจะเขาไปเอาทุกคนดงไปกัดิดกัมเพียงโอ้ยเกินไปเนาะมาจังหวะนี้เปิดนั้นซีเข้าไปเลยจะได้หมกปากิโตบอลนารอดจังหวะนี้ทุกคนบลอลแน่นอนโอ้โหเขาในปลามันกดอันนี้ทุกคนกดตามหลาแลนไปได้จังหวะนี้มาเดียลลอดคอเอาแน่ เกียบหอยโอู้ปิดฉาไปแต่ว่าสุดท้ายกับปากิโตเอากรเบียดนะทุกคนถือวาเบีดไปคนขามเมื่อกี้เขาไปได้ตอนนี้ก็ได้คิวเดียวไปทุกคนถือว่าใต้ซองไปเลยทุกคนโอ้อ่ะเดี๋ยวเราฟังกันต่อทุกคนเนาะใจเย็นๆไว้เกมนี้ตึงแน่นอนทุกคนเพราะว่ากดหาหามาเนี่นะมันก็ตึงแน่นอนทุกคนลินโมมี่เราสิว่าอันนี้ทุกคนตอนนี้สกอร์ที่ขาดไปแล้วเอามาจต่ว่ให้าลุยซ้ำเลยทุกคนเพาะทีมเขาก็มาซาเคลนไปทุกคน จังหวะนี้ต่าม้าไหวคนนี้เขาอาจจะบ้ใต้แต่ว่าตะกี้ที่เขาบวกซ้ำเดือดพระรอนขามเกิดจะแตกเลยทุกคนเนาะถือว่าเราก็ตายหมดซ้ำตัวแหละแต่ว่าเขาก็ตายไปทุกคนโอ้เพราะว่าที่มันเขามาตื่นสายเกินไปอาถือว่าประมอนกาตีอ่าเต่าตอจังหวะนี้ประมอนสิได้บ้เต่าหรือว่าจะเป็นเบลของผ่าพันของขามที่เอาไปได้จังหวะนี้โอ้โหถือว่าประมอนเอาไปได้ายนะแต่เขาเนาะเดี๋ยวกินปลาหางหมากเดียนรดก่อน เดียร์อดเพื่อนเลิฟตอนนี้เครื่องก็บอต้องออกจากสีนเลยแต่ว่าสาหรับเดียร์อดนี่เก็บไปหาคิวแล้วแม่งเกินไปทุกคนตอนนี้เฮากามีแต่สวยนะทุกคนต้องเข้าไปยันนกระต่ายย้ำนั่นเอาเดียร์อดมาเลยตอนนี้เครื่องออกแล้วเดียวได้ลองกันในจังหวะตอนนี้อันตีกำลังมาจะได้จังหวะนี้เบียวหกสากันสไตล์และบอจังหวะนี้ทุกคนมาเบิร์นแล้วกจังหวะนี้ทุกคนแต่ว่าเดียร์อดตีบโลงเลยทุกคนเดียร์อดมันอาดูเลือดนะทุกคนโอ้โหเลือดบบลงเลยโอ้เสียให้ไปสองคิวทุกคนสำหรับอาเดียรอนทุกค มาเดียวเอาไม้เอาไม้ทุกคนติวะตายไปสองนะเดียวลอดโอ้เดียวลอดมันได้ทาเลยนะได้รีวิวเจ็ดเลยจังหวะนี้อ่าเดี๋ยวก่อนเดียวออกซ้ำสองสิงนะเดียวมึงเจอกันแท้อ่าเขาโบมมาติดท่ามาร์จอแล้วนะเดียวลอดนี่อ่ามันได้เปียกอะได้แต่เปียบแต่อ่าตอนที่วะรีวิวไน้หน่อยแหละส่วนต้นเกมเนี่ยก่อนการที่ว่าแห้งทุกคนสำหรับตอนนั้นอ่าเดียวตอนนี้เขาโบกาวไปนะทุกคนน้อมันดักอยู่ป่าแหละสูมันกับโบไว้อยู่แล้วทุกคนสำหรับท่ามารนี่ส่วนต้นเกมนี่อ่าใจเย็นๆก่อน เออให้มันอ่าได้ทาไปก่อนแต่ว่าสำหรับสกอปไปก็การงยังนําไปอยู่ได้ทุกคนยังพูท่านอันนี้อ,อยู่เขาเนาะเฮาก็ยังนํพบดท่านทันอยู่อ่าถือว่าชิบตัวหาไปแต่ว่าทางลิการนี่กันล่ดีกันเลยดิจะได้จงังหวะนี้เดียวไปซอยอันนี้กันโอ้โหวันจะเข้าไปซวนมันก็นมาหาเลยจําเป็นต้องทอยออกกอนแต่เขาไปซวยกันนาจะาต้มดสองจะว่านี่บะหมอนห้เดียบล่อยเดียรลอดเก็บไปได้มาจงังหวะนี้อิบมาอีก โอ้โหไพ่ค้นคำหนาจะบ,บีเขาอยู่ในปอมเลยแต่ว่าอิฟมากับมันใจอยู่จักน้อยจะได้มัเสียเอาเลยบอกโอ้โหปากิโตูโอ้เขามาเลยบอยจังว่านี่เบิดเกแคดคื badges, อรู้ว่ามันประมาทเ,เกินไปจังว่านี่เก็บไปเลยสองเก็บไปสามบอยเดียยรบอยทุกคนเก็บไปสามยังทะเบียดตัวเดียวมันออกไปใดทุกคนแม่งเกินไปทุกคนโอ้เกืออไปแหลวทุกคน,ม,กน,กคน,กคนมันเสียงงนะมันโงโลอะไร เออบะมาทเกินไปเอาความมั่นใจมาเตะจะไปสู่เออลเวลวต้นเก็บอยู่บ้านเฉกขามาเอาในปอมเลยโอ้ยเนาะมันหนาจะลองทิ่มมันบอลเลยในดอ้าวหลังจากนั้นก็มาเปิดเตาครับอันนี้เลยอ่าบะหมอนเก็บเตาไปได้เดียวไทเกียวบอกว่าให้มาเอาบับมาเลยภาษนโอ้จเย็นเย็นก้อนเนาะว่าเพราะว่าอันตีก็ยังทันมานะแต่ว่าที่สุดกาพายก้อนกาบกินมาแลลวทุกคนอ้าวหลังจากนั้นเป็นการแย่งบับบวงบ่าได้ริ้วบ้าได้เข้ามาเอาคลิปต่อเลยจังว่านี่ แขนเท่าก็คือมัเดียนรอย่างเดียวเลยนะตอนนี้จากซําลาแขนกับเดียนรถนี่โอ้โหมันอยู่ไซนี่มัเดียนรถนี่พร้อมจัดเลยแหละที่นี่อ่าเดี๋ยวมาเติมเลนกลางก่อนอ่ามาแทงตเกียวกันตเกียวบอกว่ามันรวมรวมรวมาสันเดียวอ่าจัดมาเลยนะอโโอนนเอาแทงนันนีกฮาวเพราะกดนันะกอนสำหรับแทงอันนี้นนนเนอามาดักก่อนจังหวะนี้ได้เปิดรูมให้โอ้โหเ้าไปจังหวะนีได้ปักกิตูหลอดบอลจังหวะนี้เรียบหลอดตุกคนอิบเก็บไปใด้จังหวะนี้ ออกมาลอดบอบนาลอดทุกคนคัดทุกคัดเดียวลอดถือว่าเขาเก็บไปได้ทุกคนอ่าถือว่าหาคิวไปเลยทุกคนตอนนี้แต่ว่าเขากระจายสีไปแล้วทุกคนเนาะอ่าถือว่าขาวโบทันจักเถื่อเลยเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆเบียดเบีมันนี่ใส่มาได้จักบาทอ่าเดี๋ยวลงไปหาบักเดียลอดก่อนเพื่อนเลิฟจะได้เดียลอดเดียวออกเกาะซะก่อนสำหรับเดียลอดอย่าขามันโดนเลยนะเอ้ยนี่เราบอกเดียลอดู่ดีบอเอ้ยโอ้โหนี่ไปแล้วทุกคนถือว่าโบเห็นนะเด็กเขนาตะกี้มันเอากับกอดเฮานะขีิงเฮา อ่าเดียวเดียวเดียวตอนนี้พอมบัวเลยสลหรับบางเดียรลอดนี่จะขามันสุดแล้วตอนนี้น่ะอ่าเดียวมาดักก่อนมันอยู่ปานี่บอบางเดียลลอดอ่าเดียวดักมันก่อนแต่ก่อนต้นเกี้ยมมันดักเข้าทุกคนตอนนี้เขาดักมันขึ้นแหละเออโอ้โหมันนาจะไปอยู่นี่นะทุกคนนเดียวเดียวเคลียร์หีบไปเลยอ้ามันนาจะหนีไปเลยทุกคนตอนนี้อ่าเดียวเดียวเดียวเวียนแลนทุยแลนนะโอ้บอกกับมือถืเดียวแลนนะบางเดียรลอดยางเดียวแล้วนะตอนนี้น่ะอยากเจอบางเดียลลอดรายแล้วเอา บอเห็นมัน่ะเอ้ยเห็นแล้วจังว่านี่มันหนาจะมาเอาคลิปคางนี่แหละเออมันเคลียร์คลิปแล้วมันหนาจะแลนขึ้นมาหนีแได้ดักมันก่อนจังว่านี่เออเดี๋ยวมันเอาก่อนมาสกิลมันหนาจะใส่ไปแล้วกมาเขามาเลยจังว่านี่โอ้โหมันบกทอยอีกทุนมันเอาความมันใจมันได้ใชมาเจอจังว่านี่เดียบร้อยโอ้แต่ตันเกมมันตีเฮาเหลือบบลงตอนนี้เฮาตีเล่าเลือเฮากับบลงคือกันนะเออตัวแก่กันไปแก่กันมา ตัวละครเล่าคอนการที่ว่าจะเอาดัมเมดแบบต้นเกมโดยเฉพาะเลยอาจจะทางตนเชีย์เข้าไปอาจจะได้เบทมันนี่เอาบอลเนีตบเบทมันนี่นะจักบาดนี่บ่มีโอกาสได้เบทมันจักเถื่อเลยมันไปไหวทุกคนสียเราเบเวทมันนี่อ่ามันใส่พลังเบทมันปัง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 เลยเมื่อก็นี้มา้ะเกียบบอกว่าเอาเตาเลยเอออหลอดเอาบอดายเดียวมันอ่าพายโคตรขามมานี่มันสีซอนะอ่าเดียวเดียวเดียวเกียร์เลนก่อน โมเดีย์รอเนี่ยมันหนาจะาลาบแหละเออเปลี่ยนเลนระบบเดียดลอดอ่าเดียเดียวเดียวมาดโซนไปก่อนกันเดี๋ยวไพ่สงคามช่มาเอาอันนี้นะเอาลอดนี่มายืนก่อนถ้าไพ่สงคามเหมากากเขากลัวยังบกท่านกาเขาไมบวกเื่อนะอ่าถ่าเขาจะมากั้นลอดไปก่อนอ่าสู่คนสู่มากั้นหลอดไปนี่โซนลอดใบ้นี่อ่าจะได้โมเดียนรอมอยู่นีโบโอโบหินหนาโมเดียล์อถจะไปใส่แล้วไอโอ้โหอยู่กับหนี้อมันกระบอกกาที่คนนีเลยโย แต่ว่ากอดเนาะกับไปยิงซองสบาดทั้งคารทูกาสกับไรแลนนี้ไปจังหวะนี้ทีมเฮากัได้เอาอารลอดนะทุกคนจังหวะนี้ท้ายเกี้ยวฮุบเข้ามาแล้วอีเปิดอันตีขึ้นจังหวะนี้เก็บประเดี๋ยวบอจังหวะนี้ว่าทางไหนทุกคนโอ้โหคารทูกาสบอเลยว่าแม่งโคตรแห้งโคตรคารทูกาสปลายคนขามเลยนะจังหวะนี้เบสมันสิลอดหรือบอนี่อุ้ยกักขามันเต็มที่แล้วนาเบสมันนี่สำหรับเบสมันนี่ขอได้บอโอ้โหบะมอนเก็บไปคือเก่าเดี๋ยแต่ว่าบะมอนเอาไป เอาบริกามันเยืกเื่อนี่มันใส่โคตรโคตรเลยนะสลาเบดมันนี่เออมันเป็นโตัวตีความหืมเนาะมันใสแบบปังปังเล้วมั่งเนนี้นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ขีดขึ้นมาเลยจังวันี้จบได้หรือบอเพื่อนผาหลอดขึ้นมาผาจะจบได้นี่ก็น่าจะดีไปหนะอยทุกคนนะถือว่าเกมนี้ก็สู้ชีทุกคนสก๊อตบริการเลย อ่าตอนนี้สกอรตหนําไปแล้วทุกคนสิเก้าต่อสิบหกทุกคนเอาเปิดท่านปีเข้าไปใส่ไม่ในบาทเลยบอลบ๊อบมอนโอ้โหแมงแห้งเกินจังหวะนี้เก็บไปแล้หนึ่งตัวจังหวะนี้คอได้บอลเดี่ยวลอดคอได้บอลคอได้ยบอลมีเดี่ยวลอดคอได้บอลคอไดียบอลคอเดียบอลเออเดี่ยวลอดตายไปแล้วทุกคนลืมทุกคนโอ้คีมฮอตตีเดี่ยวลอดตะกี้นิดตี้คาโุกัะทุกคนโอ้โหคาโุกัะโดดลงซับเดียบล็อยเลยทุกคนคาโุกัะแมงโคลนแห้งทุกคนหนาจะก๊อกันเบียดตัวนี้เอาโบยู่เดี่ยวเดียวมาออกก๊อกัันนนนเบีียดตตว้ื่่ทุกคอา เดี่ยงยัดกันเบีดใส่ก่อนเอ้อแต่วานี่ไทยเกี่ยวโอ้โหบวกเดียวเลยเดี๋ยวคนน่าถึงว่าฮุบอยู่ในปอมเลยถามวิมีในปอมนี่ก็น่าจะได้ไปจากคิวจากใดทุกคนแต่ว่าอ่าเขาไปปอมยิงเราตะกี้นี่ตายไปทุกคนโอ้โหมาปรทันทุกคนเนาะมาตอนที่อ่านักสู้ตายหมดแล้วจึงเขามาฮุบทุกคนอ่าหลังจากนั้นกันเรนไปเล่ยนถึงทุกคนเดียวอ่าไปหาหมักเดี่ยวลอดนี่นะอยากเจอหมักเดี่ยวลอดไรเลยตอนนี้นะหมักเดี่ยวลอดก็เบียดมันนี่โคตรโคตรเลยนะอยากเจอมันนี่แต่ว่าบ่มีโอกาสได้เจอมันในเดียวจักเื่อเลย มีแต่มันไปกับทีมแล้วแต่คนนองมาจังหวะเนี่ยมาคาตุกัสมันมาเลยจังหวะนี้ก็สเอ้ยอีฟเฮาทตกคนเดียยรลอยจังหวะนี้ใส่มันบอสูทตกคนเลยเก็บไปได้บอคอได้บอมากต้นอีคอได้บอเดียยรลอยโอ้โหจังววาไทยเกีียวยังได้คิวไปเฉยเออแมงคินไปหั้นะอ่าเดียลงไปท้ามักเดียลอดจังหวะนี้คนน้องเดียลอดนาจะบุหรี่เลยติดกำแพงอีกจังหวะนี้ว่าจะได้เดียมันแรนรัดทั้งนี้เลยนาจะบุมาท่างนี้นะแล้วนทีมเฮาหน่าจะเก็บไปได้แล้วอะตีคิปต่อเลย โอ้โหปาสิโดเสีเดียลอดไปโดเซคิปอ่ะกตีคิปอาซะ,ะอ่าโบได้สวยก็ตามแต่ว่าตอนนี้ห้องกาได้ชิเป็ดทุกคนนะลังสลับสวยห้องทุกคนขาพวกท่านมูจักเถื่อเลยมีแต่สวยอย่างเดียวอ่าตอนนี้ห้องาได้เจ็บคิวไปแล้วทุกคนเอ้าจะได้มกเวทมากนี่นะอยากเจอเวทมันลายแหละนะเดี๋ยวมันตีแลนี้นี่เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวโคตรมันใสเลยทุกคนเนาะแต่ว่ามันตีแล้วมันกันนี่เอาจังว่านี่โอ้โหมีปากิโตอยู่ในเบอร์ทันทีคือมาจังว่านี่ไสมันพอได้บอมากิโตโอ้โหบอด้ยทัวร์ เอยเนาะโบอยากสุดวาลายเลยพออก่อนจังหวะนี้มาแทงกระตุก,กัสบอกเลยว่าแมงโคตแห้งทุกคนนั้นกอต์นบีนท่า,ากบกบุท่านออกเนี่ยนะาไปยื่นโซ่มันสองสามบาทบา้บาบใส่คิด,ด,ดงงว้าบ้าหมอนสะเก็บไปได้ทุกคนช่วยตากันรอดแต่จังหวะนี้โดดเข้าไปซับบึงสังเกตมันถูกพอสองบาทเดีย่ยวลอยเลยทุกคนมากคาร์ทูกัสแบบแมงโคแห้งกอต์นบีนท่านากบุท่านออกเนี่ยตะกี้นี่เพราะว่าแทงตัวน,นี้มันเป็นดาเมจเวทนะออกกันเบีดใส่ก็คืออยู่แหละแต่ว่าตอนนี้กาทีมเฮากระได้มาเปิดหลอด้ววนนะะะทกกคืออ่่าายยบบเเีฮ บอดเหี้ยยังวะรอดเออแต่ว่าทั้งก๊อตเขาก่งเด็เก็บไปนะทุกคนน่สลับอ่ามดเดียวรอดทุกคนแต่ว่าไทยเกียวนี่เข้านีกับมันใจเกินทุกคนเพราะเลือดซ้ำหนีนึกวมาตีกับบานซั่มเอ้ามาจังหวะนี้เดียวออกเกืียงทุกคนอ่าเดียวมาออกเป็นตันเลือดตอนนี้นะทุกคนเนาะอ่าเดียวขึ้นมาเลยเพื่อนโอ้ทั้งเพื่อนหนึ่งไกด์สไตล์ก็เลยโอ้บอกเลยว่าภายคนกานี้มีแต่ตัวดา้มเมทิ่งแห้ทั้งนั้นเลยจังหวะนี้ไทยเกียวเฮาโอ้บนยอมถอยเลยโอ้ยถอยก่อนกไไดด้้เเเพื่อนนทยยยกีีวววขึมาแล จังหวะนี้เพิ่มเปิดโล่มทุกคนเปิดโลม่โลมสิกรับบานกับบุกับยองพัฒนยอมกรับบานนะเท่เกียนี่ก็ฟื้นฟูกับบูมีอ่าเดี๋ยวเพิ่นกรับบานไปแล้วจงวังหวะนี้บอมอนเฮากันยังเอาคลิปอยู่ยเฮากับมาดักอย่านี้เบิ้ลเอาหลอดขึ้นมาก,ก่าฟีฟ่ๆนอกจากเนาต้องบดได้เห็ดยังเลยสำหรับหลอดเนาะที่ว่าเขามากใครคลิปปลายก้นขามเออคลิปเหีย้ยยังว่ะปอให้คีบก้ขนขามได้เอาอาเคียดทิ้ไปจะเสือนะอเอ๊ะมาจาังหวะนี้ได้เอาบอบอมอนใจเย็นก่อนบอมอน ขาแทงขึ้นมาก,ก่อนนี่นะอา้อวาวจังหวะที่แทงขึ้นมาก,กับพายโกนกลางกบอยู่ในคือเก่าเลยจังหวะนี้ใสไปบาทหนึ่งโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนโอ้บอกเลยว่ากินนี่มันแข็งแรงอยู่ได้ทุกคนอา่าประม่กนกเคเลื่อนเข้าไปบอกเลยว่าเกม,น,เน,เกมเนะนี้เป็นเกมเขาเข้านะทุกคนเนาะมาสวงเล็เกมนี้เป็นเกมของเฮ้าี่ว่าเฮ้าเด้บีพายโนกลางนั่นนี่พายโกนกลางโปได้กออกมานอกเลยจังหวะนี้ทีมเฮ้ากลามาหยอดใส่แนาจากบาท S 1> <S 1> โอ้โหทุกคนเลยป่าเกมจนเสียงแหบนะทุกคนนักเกมนี่กับบอลเยว่าโคตรตึงทุกคนเนาะอ่าที่อว่าเป็นซาวนาทีกว่า้าเลยทุกคนเกมนี่กว่าจะจบทุกคนอ้าวตอนนี้ผ่านมากาสิบสี่นาทีแล้วจังหวะจะได้เพื่อนมาพีเลยเพื่อนไทยเกี่ยวมาโอ้โหบูมานะเน,นี่ยเดียวจัดมาขินมาหน่ขาขินมาอนิจังหวะนี่ขินจะได้เอาบอขิ้นโอ้โหนี่ไปใดคือเก่าทุกคน <S <S อ้าวจังหวะนี่ที่มันมามันกระตื้นตกใจกันที่มันหินเน่าจังหวะนี่หมักแทงคาัทุกัด ไอเกี่ยวเปิดโลกเข้าไปจงังหวะนี่จัดเลยบอเสแ้ค่าทุกัดยืนเอออยู่ในจงนังหวะนี่นายจะเน้นรูดบอหรือแนวใดจังหวะนี่เออดียยรลอยทุกคนโอ้โหขายาเข้าไปแต่เดียบลอ,อยเลยทุกคนหลังจากนัก้นก็มาเติมเล่นกลางทุกคนที่ว่าเลดเกนนี่โบรตรงแงกกันเลยนะเครื่องกระจาแล้วไปแบบลุ่มกันเลยนะมาจงาังหวะนี่โอ้โหมีตัวอยู่ในคิดว่ามีตัวเดียวจังหวะนี่เขาโดนลุ่มเรียบร้อยเลยทุกคนโอ้โหทีมเฮามาบอทันทุกคนถ้าทีมเฮามาทันตะกี้เฮาอาจจะโบใต้ฟีดหรอกนะ ว่าตะกี้นี่มีแต่ซองตัวหฮาเลยก็ไปเจอหาตัวเลยตะกี้นี่เพราะว่ามันดักป่าอาเดียวมาเปลี่ยนเป็นอาพิาะคำรามก่อนออกจอเกาะน,นะตะกอนมากัดมันเลยจังหวะอย่ได้หมักแทงคาทุก,กัดมาเลยเปิดทั้งกีขึ้นตามรวยแก่เกลียนจังหวะนี้คิดมันมี่หนอกกอสะทอนฝั่งฝั่ง,งมำไมมันจะเป็นถุงทลอยจังหวะนี้คิดจะได้ออกว่าหนุ่ม้าบอลลื่นได้จังหวะนี้จะได้เก็บไปได้บอเดียบลอยทุกคนตะว่าเก็บไปซองเลยทุกคน อ่าถือว่าสกอ์เข้าเองตอนอ้ก็ขึ้นมาเก่าคิวไปเลยทุกคนแต่วสำหรับสกอ์ทีมตอนอ้กาสามจุดหมคิวไปเลยทุกคนนะถือว่านัข่ขานเลยจงังหวะนี้เขาจะจบเลยบอลลือเนี่ยได้จงังหวะนี้นาจะจบได้เนี่ทุกคนน้องบัมอนกับเขาไปเฮาตี้ปอมอย่างเดียวเลยเดียปปอมยิงยยบมับมบอนเขาแตกมาจงังหวะนี้นาจะจบไปได้ย่างสวยงามเลยทุกคนผ่าน,นมาสิเจ็ดนาทีอ่าหลังจากนั้นที่มองก,ก็ไปยืนแอคในจักกน้อยทุกคนสำหรับอาการซ้อมทีมว่าเฮาเมืนอนี้กถือว่า ตึงบอลโชว์อ่นะนะเขาดันสลับท um, like, ิ้งเขาเออทิ้งเขาทิ้งเหยียยังวะทิ้งทิ้งวูหมวยักซีว่าเลยนะพาเกมมือนีเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเออทุกคนเอาทุกคนสนันแล้วกันทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองยูทูบสองนี้เพื่อไปใกล้ใจให้กิปต่อๆไปเนี่ยทุกคนถือว่าขี่พยอดได้ทุกคนเด้ออ่าถือว่า MVP เกมนี้ก็เป็นของนักยิงเฮ่านะทุกคนเนาะถือว่าเฮากับ อ่ากา็ดีแล้วสำหรับอ่าแต้มเฮาถือว่าได้สิบจุดศูนย์อ่ากา็ดีแล้วถือว่าอ่าได้สามนิกาพอใจแล้วนะสำหรับ e อ็เฮาเน,นาะทุกคนเนาะอ่าถือว่าเกมนี้ก็จบมาอย่างสวยงามเลยทุกคนเนาะอาจจะบุกงามสำหรับคนอื่นแต่ว่าอาจจะสวยงามสำหรับทีมเฮาโอเคทุกคนพอกันในวันที่สามนะทุกคนนาเดี๋ยวจะมาอ่าอัดลิปนทุกคนเบิ้งในมือนัน่นทุกคนสำหรับมือที่เฮาแข็งเนาะทุกคนเนาะมือว่าหอมแหลกเฮาสิผ่านไปได้หรือบ่โอเคทุกคนสหรับคลิปนี้นบ๊ายบายพอในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามบ่ายเปิดจุบ อะที่ฮ่าจะลงทุกคน